ข้าวต้มอ่ะ นี่เลยหวานกินแต่เนื้อพี่กินแต่ใช่
เหรอ
กินแต่กระดูก
อ๋อไม่กินผักเหรอ กินยังไง อันนี้กินเส้นไปนะ อย่าให้เหลือนะ มะเขือก็กินหมู
ไม่กินจ้ะ
เหรอ
อืม เรียกินน้ำเฉย
ทำคอนเทนต์อีกแล้วขนาด
อันนี้ รีวิวขนมจีน
นี่ขนมจีน
อร่อยไหม
โดยไอ้ด่าง
รสชาติเป็นยังไงบ้างครับ
รสชาติเป็นไงบ้างครับ
เฮ้ยขออนุญาตสอบถามครับรสชาติ พอได้อยู่พอได้อยู่โอเคอย่าแย่งกูนะ
อืม
ดู
เริ่มเขิน
โอเคนะคุยอยู่นะคุยอยู่ เฮ้ยอย่ากินอย่ามายุ่งกับกู
ล่าสุดกินขนมจีนแล้ว
อืม
ไม่เป็นไรครับ
มาขนมเขียน
ใครเขาบอกว่าไม่อร่อยไม่ได้นะหมาแดกนะครับนี่
อืม
แรงนะ
อร่อยมาก อร่อยมากเด็ก
ปกติละหมาไม่แก่ อันนี้หมาเลย
เฮ้ยมันกินเส้นด้วยป่ะจ๊ะ
เออ
จีนมันก็เหมือนกับข้าวไง
มันหิวหรือเปล่า
ลองเอามา
โอ้โห
เออ
ชอบเลย
อาหารจานโปรด
ลุกขึ้นหน่อย
เกมเจ็บ เอาก็เลี้ยวบางนาเลย
เฮ้ย มีแบงค์20ด้วย โอ้
บอกแล้ว เพราะเกมให้มันแบ่งกับใบร้อย
เฮ้ยจริงนี่ เฮ้ยธรรมดานะไอ้ตัวนี้เนี่ย
จะเลี้ยงข้าวเราอยู่ยังวะ
เกมรวยเกมรวย
วันนี้เกมรวยเกมเลี้ยงข้าวนะวันนี้
แบงค์ร้อยด้วยเหรอ
เฮ้ยก็ไป
มันอาจจะมีก็ได้ ไอ้ที่เป็นนี่เหรอ เกี่ยวไม่ไป
อ๋อคือสิแซ่บเนาะกินบ่ปากบ่เว้า
ต้องพูดไปเรื่อย
บอกก็มูเนี่ยก็บอกมู
กินบ่ปากบ่ทิ้งเว้ย
หมูภาษาถามก็บอกว่ามันแน่
พี่หมูเก็บอันเดียวเลย พี่ไม่ได้ก้มเลยนะเตรียม
เตรียมเก็บเอาแต่น้ำตัวนี้ จะเก็บเอาเนื้อก็ ไม่คุ้มอยู่ในกระดาษ
ยินดูสื่อเลย